สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับ ทุกทุกท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในที่ในคลิปนี้ก็จะเป็นนะครับในที่ในสูตรนี้เลยนะครับ ซึ่งจับไปตรงๆเลยนะครับ จับไปบนตรงๆนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรบนตรงๆนะก็ยังไม่ได้คิดชื่อสูตรเลยนะครับเนาะอ่ะนะครับมาดูวิธีการคำนวณมาดูวิธีการดูกันก่อนเลยนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นในสูตรนี้อ่ะมาดูมาชมไปพร้อมๆกันนะครับถ้าถูกใจก็นำไปซื้อนะครับ ถ้าไม่ชอบไม่ถูกใจก็ผ่านได้นะครับเนาะอ่ะถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปกันเข้ามาได้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะใครกดไลค์ก็ขอให้โชคดีถูกหวยกันทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในงวดของวันที่หนึ่งตุลาคมนะสูตรนี้ก็ผมจะจับตัวเลขมาตั้งแต่ในวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งมิถุนายนเลย ก็คือนะครับเราจะเอาตัวเลขพวกนี้แหละมาเป็นในตัวเด่นนะครับเนาะอ่ะมาดูกันยังไงนะครับก็จะมาหาในวันที่ สิบหก นะครับมิถุนายนนะดูไปเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าดูข้ามขั้นตอนจะงงก็คือจะเอาเด่น ตัวนี้นะครับมาเป็นเลขเด่น งวดถัดไป ก็เอาชุดนี้เนี่ยมันจะไปคู่กันแบบนี้ถัดไปนะครับลงมาก็จะเป็นชุดนี้อ่ะมาดูกัน ชุดนี้เจ็ดสองนะครับก็จะ ได้เจ็ดสองนะครับก็เอาเจ็ดสอง นี่มาเป็นเลขเด่น งวดถัดมาก็ต้องเอาห้าสอง นี่ก็คือเอาเอาจากในงวดนี้เลยงวดถัดมาก็ต้องเป็นหนึ่งสอง นะครับ พอถึงตรงนี้แล้วเราก็จะมาเอาข้างล่างทีนี้นะครับก็จะเป็นสามศูนย์ แล้วก็ มาข้างล่างแล้วก็ไปบนนะไปชุดนี้ นี่แล้วก็เจ็ดสอง แล้วก็ไปสี่แปด แล้วก็ไปสองหกเนี่ยไปเป็นคู่ไปเป็นคู่กันแบบนี้นะครับเนาะอ่าอย่าไปเดี่ยวนะครับไปเป็นคู่นะครับเนาะ <laughs> คนมีคู่นะครับเนาะอ่ะนั่นแหละเนี่ยก็แสดงว่าในงวดล่าสุดมาถึงตรงนี้แล้ว นะครับก็ มามันมาอย่างนี้ปึ๊บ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 นี่งวดล่าสุดแสดงว่าหนึ่งหก เนี่ย ก็มาดูนะครับว่ามันมาเหมือนที่ผมจับให้ไหมนะครับ เจ็ดสองเนี่ยมาออกเจ็ดสองนี่มาทั้งสองตัวเด่นเลย ศูนย์ห้าตรงนี้มาห้ามาบน นะครับอ่ะอันนี้มาในหลักหลักหน่วยสังเกตว่ามันจะมาในหลักหน่วยนะครับหนึ่ง สองเนี่ยมาสองมาหลักหน่วย ศูนย์ สามเนี่ยมาสามเนี่ยมาในหลักหน่วย เจ็ด สองอ่ะมาสองมาเจ็ดเนี่ยมาบนมาล่างในหลักหน่วย สี่ แปดมาแปด แล้วก็ สอง หกอ่ะมาหน่วย หน่วยบนหน่วยล่างเลยสังเกตว่าส่วนมากเลยนะครับจะมาในที่ในบนนะครับเนาะผมก็เลยอ่ะนะลองลองจับไปบนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมันมีพลาดแค่ในงวดนี้แหละนะครับเนาะ แต่ก็นั่นแหละที่ผมบอกว่ามันมาในที่ในหลักหน่วยทั้งนั้นเลยนะครับว่าล่าสุดแสดงว่าหนึ่งกับหกจะมาในหน่วยบนนะครับหรืออาจจะเป็นในที่ในหน่วยล่างหรืออาจจะไม่มาเลยไม่มีเลยก็เป็นได้เป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะครับแล้วก็ได้ในเลขเด่นสองตัวแล้วนะครับจะนำตัวไหนมาจับ นี่เลยนะครับนำตัวนี้มาจับเลยนะครับซึ่งที่ผมเคยใช้กันนะครับเนาะหลังๆนี้รู้สึกว่าสูตรนี้ก็โอเคนะครับเป็นสูตรยี่สิบปีเลยนะครับเราสูตรยี่สิบปีสมาชิกท่านเก่าๆน่าจะจำได้ก็คือนำหลักหมื่นหลักพันเนี่ยจับบวกกัน นะครับเนาะอาจจะเพิ่มแต้มลดแต้มแล้วแต่บางงวดนะครับถ้างวดล่าสุด หนึ่งบวกห้าเป็นหกอ่าหก หกถ้าจับแสนกับหน่วยจับบวกกัน นะครับอ่าหก เป็นสี่อ่ะเพิ่มแต้มเนี่ย ที่เคยใช้สูตรยี่สิบปีนะครับก็เอาใช้เหมือนกันเลยนะครับก็คือตัวที่จะมาจับเลยเอางวดก่อนหน้านะครับในหลักหมื่นกับหลักพัน สองบวกกับห้าเป็นเจ็ด ได้เจ็ดนะครับเนาะ เจ็ดก็จะเพิ่มแต้มไปสองแต้มนะครับเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าลดแต้มมาเป็นหกแล้วก็ห้าก็จะได้นะครับสิบคู่สิบชุดตรงๆก็เอาฝั่งนี้ไปเป็นหลักสิบแล้วกัน นะครับเนี่ยผลออกเจ็ด สองนี่ก็มาเจ็ดจุดตรงนี้สองมาตรงนี้นะครับอ่ะนั่นแหละ เนี่ยง่ายๆแบบนี้เลยนะไม่ต้องคำนวณอะไรเยอะนะครับเนี่ย ต่อมามาดูงวดถัดมานะครับก็หาในงวดนี้ ก็งวดก่อนหน้านะครับหกบวกกับสี่ก็จะเป็นศูนย์ เพิ่มแต้มไป ลดแต้มไปสองแต้มเก้าแล้วก็แปด ผลออกนะครับก็จะเป็นในที่ในศูนย์ ห้า เนี่ยศูนย์ ห้าก็เอาศูนย์ ห้ามาเอาตรงนี้ห้านะครับก็ตรงๆอยู่แล้ว นะครับต่อมาเลยนะครับเนาะหาในงวดนี้ก็เอางวดก่อนหน้าสองบวกกับสองเป็นสี่ เพิ่มแต้มไป ลดแต้มมา สาม สองนะครับก็จะจับคู่ได้ผลที่ออกเป็นหก สองแองวดนี้แหละนะครับที่มาล่างนะแต่ก็สามเนี่ยสามก็ยังมาในบนอยู่เนาะเนี่ยในหลักสิบ นะครับก็อ่ะหก สอง หก งวดนี้มาล่าง ต่อมานะครับงวดถัดมาเลยวันที่สามสิบเอ็ดนะครับก็เอาหลักหมื่นหลักพันจะบวกกันหก บวกกับเก้าเป็นสิบห้า เพิ่มแต้มไปหกเป็นเจ็ดลดแต้มมาเป็นสี่แล้วก็สาม สาม สี่ ห้า หกนะครับมาจับกับสามกับศูนย์นะครับผลออกเป็นห้า สามนี่ก็ห้า สาม นี่ก็มาตรงๆนะครับเนาะต่อมาเลยนะครับวันที่สิบหกสิงหาก็เอาวันที่สามสิบเอ็ดนะครับหลักหมื่นเป็นหกหลักพันเป็นศูนย์ หกบวกกับศูนย์ได้หก นะครับเพิ่มแต้มไปเป็นเจ็ดแล้วก็แปดลดแต้มมาก็จะเป็นที่ในห้าแล้วก็สี่ นะครับผลออกนะครับเป็นในที่ในแปด สอง นะครับมีหก เจ็ดด้วยนี่ มาบนมาล่างเลยนะครับแปด สองนี่ก็มาบน เนี่ยหก เจ็ดก็มาล่างด้วย ต่อมาเลยนะครับวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งกันยาแล้วก็หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นเป็นเจ็ดหลักพันเป็นหนึ่ง เจ็ดบวกกับหนึ่งได้แปด เพิ่มแต้มไป เพิ่มไปอีกนะครับลดแต้มเจ็ดอ่าแปดเป็นเจ็ดแล้วก็เป็นหก หก เจ็ด แปด เก้านะครับก็มาจับกันกับสี่กับแปดนะผลออกเป็นเจ็ด แปดนะครับก็จะเป็นในที่ในเจ็ด แล้วก็แปด เนี่ยมาตรงๆอีกแล้วนะครับเนาะ ต่อมานะครับวันที่สิบหกกันยานะครับเราก็จะเอาผลวันที่หนึ่งกันยานะครับหลักหมื่นเป็นหนึ่งหลักพันเป็นห้า หนึ่งบวกกับห้าก็จะได้หก เจ็ดเป็นแปดนะครับลดแต้มมาก็จะได้ห้าแล้วก็จะเป็นสี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแล้วก็ผลที่ออกเลยนะก็จะเป็นในที่ในนะครับอ่าหก หก สี่นะสี่ หกนะครับเนาะ อืมมาล่างนะครับเนาะมาล่าง ว่าล่าสุดนะครับก็มันน่าจะสลับ บนล่างบนล่างเนาะอืมเนี่ย อันนี้ก็ล่าง ล่าง ล่างเนี่ย เนี่ย ล่างมาบนล่างมาบน วันนี้ ล่างน่าจะมาบนนะครับเนาะ อืมอ่ะลองดูแล้วกันจะมาบนไหมนะครับก็บนหนึ่งกับหกจับคู่กันกับในเลขไหนนะครับก็ต้องนำงวดก่อนหน้านะครับหลักหมื่นเป็นสองหลักนะครับหลักพันเป็นศูนย์นะครับสองบวกกับศูนย์ได้สอง เพิ่มแต้มไปเป็นสามแล้วก็สี่ ลดแต้มมาเป็นหนึ่งแล้วก็ศูนย์ นะครับก็จะได้นะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับศูนย์ หนึ่ง สองก็จะเอาให้ไปในที่ในหลักสิบนะครับหลักสิบแล้วกันนะครับก็จะได้นะครับในที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าหนึ่งกับหกเอาไว้ในหลักหน่วยนะครับก็เป็นศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หกอืมอาจจะออกเลขเดิมหรือเปล่านะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับแล้วก็ลองนำไปจับกันดูแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะก็ขอให้มานะครับบนตรงๆ บนตรงๆสำหรับนะฮะในงวดของวันที่หนึ่งตุลาคม นะสูตรนี้นะครับเนาะสูตรนี้สูตรอะไรดีนะครับสูตรอ่า เผื่องวดถัดไปเข้าเนาะสมาสมาชิกจะได้ถามสูตรนะครับเนาะสูตรนี้สูตรว้าวุ่นนะครับเนาะ อ่าสูตรนี้สูตรว้าวุ่นนะครับเราสูตรว้าวุ่นนะก็ลองนำดูลองนำไปจับกันดูใครชอบนะครับบนตรงๆหรืออาจจะมาล่างนะครับหรือถ้าเยอะไปอ่าชอบหนึ่งก็จับไปแค่นี้หรือจะชอบหกก็จับไปแค่นี้นะครับยังไงก็ขอให้สูตรว้าวุ่นนะฮะมาแล้วกันนะครับก็ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้เดินดีเข้าต่อเนื่องแล้วกันนะขอให้เข้าตรงๆถ้าดูก็มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะเข้าไปที่ในที่ในเจ็ด เจ็ดงวดติดๆนะครับเนาะเข้าไปตรงๆเจ็ดงวดติดก็ขอให้เข้าเป็นงวดที่แปดงวดติดเก้างวดติดแล้วกันนะครับสำหรับในงวดของวันที่หนึ่งตุลาคมนี้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ